เจอทองยังไง
เออพอดีลูกค้ามานั่งอยู่ตรงหลังหลังต้นไม้นี่นะคะ
ครับ ครับ
แล้วทีนี้ลูกค้ากลับไป พี่ก็กำลังจะเก็บร่มเตียงผ้าใบแล้วลูกชาย
ครับ
นี่ลูกชาย
อืม
ก็คือเก็บทองเขาได้
ครับ
ก็มาให้แม่กับแฟนเก็บได้สองคนแล้วก็มาให้แม่
อืม ครับ
ทีนี้แม่ก็เลยเก็บเอาไว้เพื่อรอลูกค้าเพราะเราจำได้ว่าลูกค้าตัวเนี้ยเขาใส่ทองเส้นนี้มาเรามองอยู่เพราะเราตอนเนี้ยเกี่ยวกับการกระชากทองอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
มันเกิดขึ้นเยอะเราก็เลยเจอลูกค้า
อืม
ลูกค้าเขาก็น่าเลยจะถอดออก ทีนี้จังหวะว่า เขาไม่ได้ใส่กระเป๋า
อืม
เขาเอาใส่ กระเป๋ากางเกง แล้วแฟนเขาล้วงตังค์ให้มาแล้วมาร่วงอยู่ที่กับ
ครับ
ตรงสาย
คืนครับผม
นะคะ อันนี้ลูกชายเขาก็เลยเก็บเตียงเขาก็เลยเจอก็มาให้แม่
อืม อืม
แม่ก็รอจนกว่าเขาจะมาเขาไปลุกขึ้นมาประมาณทุ่มหนึ่งอะค่ะ แล้วพี่ก็รอจนกว่าเขาจะมาก็ประมาณสองทุ่ม
อืม อืม
กว่าๆ
ครับ
เขาก็ลงมา พี่ก็พี่ก็ถามเขาว่าทำทองหล่นเหรอคะเขาบอกทำทองหล่นพี่ก็เลยบอกพี่เก็บได้เขาก็ขอบคุณที่พี่เก็บทองได้
อืม ตอนแรกที่เก็บรู้ไหมครับว่าเป็นทองจริงทองปลอม
พี่ยังไงก็ทองจริงค่ะ เพราะพี่เห็นอยู่ว่าลูกค้าใส่
อืม อ๋อ ครับ
เพราะว่าลูกค้าเขาใส่ทองมาเยอะมาก พี่ก็เลยแนะนำว่าให้ใส่ทองแบบ ให้เขาถอดออกดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้เห็นว่าข่าวมันออกกระชากสร้อยกันบ่อย
ครับอืม
พี่เห็นลูกค้าใส่พี่ก็เลยบอกให้ลูกค้าถอดออก
อืมแล้วอย่างนี้เราคิดยังไงถึงเอาเอาคืน
คะไม่อ่ะ มันไม่ใช่ของพี่ไงเพราะปกติอ่ะลูกค้าทำกระเป๋าตังค์ร่วงพี่ก็เก็บไว้ให้
อืม ครับ
ทำโทรศัพท์ร่วงพี่ก็เก็บไว้ให้เพราะของพวกนี้ไม่ใช่ของเราไงคะเราก็ต้องคืนให้ลูกค้าใช่ไหมคะเพราะเรารู้ว่ามันเป็นของลูกค้า
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเอออย่างสมมติว่าถ้าลูกค้าไม่นั่งเตียงพี่แต่มาเดินหาแถวนี้ พี่ก็ต้องขอดูก่อนว่าเออทองเส้นนี้คือเป็นของเขานะเขามีหลักฐานมาว่าเออเป็นของเขาเราก็คืนให้เขาบอกว่ายืนยันว่าหายแถวนี้
อืม อืม
ถึงจะไม่ใช่ตรงนี้ ถึงจะไม่ได้นั่งเตียงผ้าใบพี่พี่ก็คืนให้ค่ะ
ครับ
ค่ะ เพราะมันไม่ใช่ของของพี่พี่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
โอเคครับ
แต่ถ้าเกิดเขาไม่ไม่คือมีคนมาหาพี่ก็ เฉยๆไว้ก็ยังไม่นี่ก็คือจะไปแจ้งความเพื่อจะบอกว่ามีใครทำทองหล่นหายอะไรค่ะแต่ต้องยืนยันว่าคุณซื้อทองรายนี้เส้นนี้มาพี่ก็จะคืนให้ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ